안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตเรื่องของ member จาก NMIXX นะครับกับงานใหม่เลยที่ได้เลื่อนเป็น MC ประจำรายการแล้วนะครับนั่นก็คือ SULLYOON จาก NMIXX นั่นเอง ในตอนนี้ทางช่อง เอ็ม บี ซี นะครับได้ออกมาประกาศแล้วก็ยืนยันอย่างเป็นทางการเลยสำหรับ MC คนใหม่ของรายการ Show Music Core นะครับนั่นก็คือ SULLYOON NMIXX นั่นเอง ซึ่งทาง เอ็ม บี ซี นะได้มีการออกมาประกาศนะครับว่า MC คนใหม่นั้น SULLYOON NMIXX จะมารับหน้าที่เป็น MC ประจำรายการของ Music Core หรือว่า Show Music Core นั่นเองนะครับในทุกๆวันเสาร์และการเป็น MC รายการในครั้งนี้เนี่ยก็จะทำหน้าที่ร่วมกันกับจองอูจาก เอ็น ซี ที นะครับแล้วก็ Lee Know Stray Kids ออกอากาศในวันที่ สิบห้า นี้นะครับเราจะได้เห็น MC ทั้ง สาม คนทำหน้าที่ดำเนินรายการนั่นเอง แถมยังจะมีพิเศษด้วยนะครับเป็น stage พิเศษเพื่อต้อนรับ MC คนใหม่ของรายการนี้ มารอดูกันดีกว่านะครับว่าโชว์พิเศษนั้นจะเป็นยังไง และ NMIXX SULLYOON จะออกมาเป็นยังไงในโชว์ครั้งนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานเลยที่แฟนๆเนี่ยดีใจแล้วก็ติดตามดูมากๆ อยากจะเห็นแล้วว่า SULLYOON กับหน้าที่ MC นั้นจะออกมาเป็นยังไง ถ้าหากว่าเป็นรายการประจำแล้วด้วยเนี่ยเราก็จะได้เจอ SULLYOON ในทุกๆ สัปดาห์กันเลยทีเดียวนะครับ แถมยังจะมีโมเมนต์ SULLYOON กับหลายๆ วงเลย และเชื่อเลยว่าแฟนๆที่เป็นแฟนคลับของวงอื่นๆนะครับแล้วก็ชอบ SULLYOON แล้วด้วยเนี่ยจะฟินหัวใจกันมากๆ SULLYOON เองก็ดีใจนะครับที่ได้รับหน้าที่ MC ประจำรายการในครั้งนี้ ออกมาเผยความรู้สึกนะครับบอกว่าตอนที่ได้รับเลือกให้เป็น MC ประจำเนี่ยมีความสุขแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลย ที่ได้เป็น MC ของรายการ Show Music Core ซึ่งเป็นที่ของรุ่นพี่ที่ยอดเยี่ยมต่างๆ มากมาย มันเป็นความรู้สึกท้าทายเป็นความรู้สึกใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นเลย ในอนาคตนั้น เธอจะแสดงให้ทุกคนได้เห็นด้านใหม่ๆ ในทุกๆ สัปดาห์หลังจากนี้ต่อไป โปรดติดตาม MC SULLYOON อย่างฉันด้วยนะคะ ประมาณนี้นะครับสำหรับแฟนๆ ของ SULLYOON อย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับบทบาทใหม่หน้าที่ใหม่ของ SULLYOON นะครับในการเป็น MC ประจำรายการของ เอ็ม บี ซี Show Music Core นั่นเอง คลิปนี้เราแวะมาอัปเดตเรื่องราวของ member จาก NMIXX ให้ได้ติดตามกันนะครับ เอาไว้กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.